คำศัพท์กัน ไข่ นกกระจอก นกพิราบ คาคารัต ฟิน โรบิน สตาร์ลิง ไก่ เป็ด ห่าน กระทา โดรกี หงส์ ฟาส ปาจิตเตอร์ จิกดี เจ นกจิ้งจอก ลืน ไอเจ็ด ลาวเลเว่น ลาเว่นหรือว่าเลเว่นวะ ลึง แซดเพเพอร์ ฮัมมิ่งเบิร์ด นกยุง นกหัวขวาน แม็กปี้ ตัวมาคอ นกยุง บ้า ฮักโค เคม เอ่อฮุกโอ แพนกวิน ลูน ผู้ก่อร้าย เฮีย กีวีเฮลอน คิงฟิชเชอร์ เปลิกิน ตูเกน การเน็ต นกฟลามิงโก้ นกเงือก นกแห่งสวรรค์ นกอีมู นกไนจา นกกระจอกเทศ ฮะ เดี๋ยว มึงอ่านดีๆ มึงอ่านดูดีๆ มันอ่านว่ารองเท้า ว่า Oh my god what the fuck โอ้ว่า do that รถชิน เหยี่ยวเลขา นกกระสา ซิลามีอะไรวะ เซเลียมา คาสวารีนกคู่ ยูเจินปาวาน ออสเป ฮัชเวล อาปาตอส เหยี่ยวนกอินทรี คาวายโอโอเบิร์ด เอ่อ สุสุจิต อ่านไปก่อน ข้ามไหม ข้าม นกช้างโดโด เอ่อ คงเจอ อาซีโปเช็ค เดโฮโลบิด โมอาแฮปเชจัส กาสิก เอ่อ เคเคน แคชจุดจุด แด จัวมา ซาร์โครงกระดูก ฟินิก ฮอกเกอร์ไรค์ คลิตัน เอ่อกริฟฟิน จบ บาย